ได้ส่งกองทัพสองมูลนามยกเข้าตีเมืองตะนาวศรีและเมืองมะลิอันเป็นเมืองท่าที่สำคัญของกรุงศรีอยุธยา
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็พามาดูหน่วยหนังอภินันท์ภาพยนตร์นะครับ วันนี้ สว่างแล้วตอนเช้านะครับ ก็ทางหน่วยหนังยังฉายอยู่นะฮะ ดูครับเพื่อนๆเนี่ย สว่างอย่างนี้ยังฉายอยู่ยังไม่จบนะครับผม เราไปดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆกันเลย สุดยอดจริงๆเลยหน่วยนี้นะครับฉายกันแบบโต้รุ่ง ฉายกันแบบโต้รุ่งของแท้นะ จากหน่วยหนังอภินันท์ภาพยนตร์นะครับ
ศึกทวาย สยบโดยง่ายดาย ใช้กำลังพลเพียง 8,000 ก็สามารถเผด็จศึกได้อย่างราบคาบ
คนก็ไม่เยอะนะครับ หนังก็ยังใช้อยู่นะครับ
ชัยชนะในคราศึกครั้งนี้ก็โดยพระมหาบารมีของเสด็จพ่อที่ทรงปกแผ่ไพศาลไปทั่วทุกเขตขัน
นี่ฮะ สุดยอดเลยนะครับหน่วยนี้สุดยอด
ไม่ว่าจะมีการศึกใดก็จะได้รับชัยชนะไปอย่างง่ายดายพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะข้าพเจ้าสืบทราบมาว่ายังมีพวกพ่อค้าในเมืองทวารลักลอบลำเลียงสินค้า
ใช้กันแบบโต้รุ่งนะครับ จนสว่าง
ที่มีของมีค่ามากมายไปหลบซ่อนไว้ที่เมืองมาลิและเมืองตะนาวศรีพระเจ้าค่ะ
คาตา นี่คนใช้ไปไหน
มลิ และตะนาวศรี อยู่ในเขตสุพรรณภูมิ ขึ้นต่ออโยธยา
ดูเครื่องครับผม
ถ้าเยี่ยงนั้น ถึงเวลาเหมาะสมแล้วพระเจ้าพี่ที่จะต้องล้างปมมันให้สิ้นซาก
อันนี้ช่วงสุดท้ายของ
พญามอญที่หนีการจับกุมของเราไปพึ่งใบบุญอโยธยารับปากว่าจะส่งตัวมาให้เรา
การฉายในวันนี้นะครับ สำหรับพินันภาพยนตร์ฉายกันแบบโต้รุ่งนะครับ ท้องฟ้าขึ้นแล้ว
นี่ก็ล่วงเลยมาเป็นเวลานานก็ยังนิ่งเฉย
ฟ้าเริ่มเปิดฟ้าสว่าง
จึงถือว่าเป็นการท้าทายพระบารมีของพระองค์ได้พระเจ้าค่ะ
ลูกทั้งสามข้าต้องการให้ลูกข้าทั้งสามทำศึก ชนะกลับมาสู่กรุงรัตนสิงห์พระเจ้า
สุดยอดจริงๆครับ
เห็นไหม ข้าจะให้ราชบุตรทั้งสาม ส่งกำลัง
วันนี้ก็ลงจอฉายที่วัด
ตีไล่ลงมาทางเหนือ
เทพนรสิงห์นะบ้านโคกตะสิงห์ครับ
เราจะโอบล้อมกรุงอโยธยา
ตำบลสวายจีอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับวันนี้ทางอภินันท์ลงจอ
ร่วมกันเหยียบ ทำลาย ให้พินาศในคราเดียวกัน
ฉาย
โยธยา
จอ 14 เมตรนะครับลงจอ 14 เมตร
ช่วยเหลือแบ่งปันกันได้
ข้าก็คิดไว้แล้ว
ครับก็
มิช้านะเว้ย
ทางทีมงานก็เริ่ม
ข้าจะพาพวกเองน่ะไปเยี่ยมพวกมัน
เอาจอลงนะครับแต่การฉายยังฉายอยู่
แล้วก็เอาข้าวไว้ให้มันอีก3 เกวียน แต่ว่าไอ้กิ่งเนี่ยดิมันมาแจ้งว่า
เพื่อนๆมาดูช่วงตอนเช้านะครับ
ไอ้ท่านย้ายเมืองเนี่ยมันจะร่วมเดิน
ตอนนี้ทางทีมงานก็ได้เริ่มเก็บของ
มาครั้งเดียวเอาให้คุ้ม
<laughs> เอาให้คุ้มเลยไม่อะไรไม่เลิกครับทางทีมงานบอกว่าอย่างนั้น ไปชมกันไปครับเพื่อนๆ
ไปวิเศษเที่ยวนี้แล้วก็
ก็มา ถ่ายช่วงเช้าช่วงบรรยากาศตอนเช้าให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ
ไอ้ดอกไอ้แก้ว
ทางทีมงานก็เริ่มเก็บของนะครับ
แล้วเมื่อไหร่จะฟันกันวะ
แต่ทางหนังก็ยังฉายอยู่นะครับ ฉายอยู่ เมื่อคืนก็ฉายกันแบบ โต้รุ่งนะครับ ต้องกราบขออภัยด้วยครับสำหรับคลิปนี้มี ฉากหลัง เป็น เมนเนาะเพราะว่าเราใช้ลงจอที่วัด
เออนี่พ่อชู เห็นไอ้พวกชาวบ้านสีบัวทองกับไอ้พวกบ้านกลับโพทะเล
แล้ววันนี้ลงไหนวันนี้
งานบุญกันอะ
มันไม่ได้ลงอ่ะ
พ่อชูจะไม่จัดอันใดไว้ต้อนรับพวกมันสักหน่อยดอกหรือ
วันนี้ไม่ได้ใช้หยุด
ไม่ใช้ คือทำหลวงพี่
ทำลูกพี
พ่อ่ปู่ พี่น้องเรามาทั้งที จักนี้มีอันใดต้อนรับ
ดูนะครับนี่ฉายจน
มันดูกระไรอยู่นะพ่อปู่
จะไม่เห็นแล้วยังไม่หยุดฉายนะครับ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยครับสำหรับหน่วยนี้นะฮะ อภินันท์ภาพยนตร์นะครับผม ดูนะครับเสียง
พ่อชู อย่าให้มันเข้มข้นมากนักล่ะเอาแต่เพียงพองามดาวรู้ไหมลูก
เสียงยังออก ไปฉายอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ทางทีมงานก็เริ่มเก็บ ไฟนะครับไฟข้างจอ
หมายถึงว่ามันจับเราหนึ่งเราไป
ชมกันไปครับแบบยาวๆวันนี้ชมกันไปแบบยาวๆช่วงเช้า ช่วงเก็บอุปกรณ์นะครับ จอก็เริ่มเก็บแล้ว แต่ทางหนังยังไม่หยุดฉายนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆได้ดูครับ
ตอนแรกมันก็ทำใจดีสู้เสือเว้ย
นะฮะ
แต่พอมันโดนดอกที่สองเข้าไปเท่านั้นแหละ มันก็วิ่ง
สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ในการฉาย
ใครหน้าไหนก็ตามกินโชว์
ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดู ช่วงบรรยากาศตอนเช้านะครับ ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนกับหน่วยหนังอภินันท์ภาพยนตร์ ตอนนี้ทีมงานก็เริ่ม ที่จะเก็บของแล้วนะครับ นี่รถหน่วยหนังนะครับของอภินันท์ ครับตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าสูตรอะไรครับแต่ได้สูตรมาจาก ประเทศ เขมรนะครับกัมพูชานะครับมาจากเขมร ตัวนี้ ตู้สูตรนี้
คือพ่อปู่คง มันช่างใหญ่โตโมโหลานซะนี่กระไร
ทางหน่วยเริ่มเก็บของแล้วนะฮะ
ออกยาท่านว่ามีข่าวอาจจะเกิดศึกขึ้นอีกครั้งในเพลานใกล้นี้
แต่ทาง การฉายก็ยังฉายกัน ต่อไปนะฮะ
ตอนนี้เมืองตะนาวศรีนั้นแตกแล้ว
ตอนนี้ก็
ข่าวว่า
สว่างแล้วนะครับผม
ไอ้พวกข้าศึกมันจะเข้าประชิดอโยธยา ในเพลานใกล้นี้ แล้วคุณรองจะฉันก็เป็นเยี่ยงนี้กันมาตลอดแล้ว
ข้าเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา
มันฉายอยู่ครับหนังนะ
จะช่วยอันใดได้เล่า
ฉายต่อไปเรื่อยๆ
ข้าก็เปรียบเสมือนหิ่งห้อยที่ด้อยแสง หรือจะไปแข่งกับเปลวไฟ มันดูกระไรอยู่นะท่านออกยา
ท่านออกยาขอรับ ไอ้พวกขุนน้ำขุนนางพวกนั้นทำอะไรอยู่มันไม่เดือดร้อนใจกันบ้างเชียวหรือเพราะพวกมันไม่สำเนียกกันอีก
แต่ท่านผู้ชมก็ยังดูอยู่นะครับ
เอาละ
ยังดูอยู่ 2-3 คนก็ดูได้นะครับ หน่วยนะครับ
แล้วก็ยังมีฝีไม้ลายมือในเรื่องของเพลงดาบ
หน่วยหนังอภินันท์ภาพยนตร์แน่นอนที่สุดครับ
และยังมีวิชาอาคมที่แก่กล้า ยากที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือน ข้าจึงอยากให้ขุนรอง
ดูกันไปนะครับ
ท่านออกยาขอรับ ข้าและพวกจักอาสาไปเป้าแผ่นดิน ข้าจะไปรวมสมัครพรรคพวกมาให้ได้มากที่สุด
จะมีสักกี่คน
จนมองไม่เห็นแล้วครับก็
ที่รักแผ่นดินและบ้านเมืองเยี่ยงท่าน
ยังฉายอยู่นะฮะ สุดยอดเลยพี่นันท์ภาพยนตร์
ขุนรองปลัดชู ถ้ามีข่าวเยี่ยงใด
ดูนะฮะ
เร่งส่งข่าวให้ข้ารู้ทันทีกันแล้วกันท่านออกยา
พ่อขออวยชัย เจ้าค่ะ
เจ้าของหนังนอนยังไม่ตื่นเลยนะครับ
ข้าพเจ้า จะนำชัยชนะมาให้จงได้พระเจ้าค่ะ
สว่างแล้ว
ข้าพเจ้าจะทำให้ข้าพเจ้าไม่ผิดหวังพระเจ้าค่ะ
สว่างแล้ว
โอ้ยมีปุ๊กเลย มันไม่ปุ๊กไอ้เก๋พ่อไอ้เก๋เนาะ
เจ้าทั้งสาม ถ้าพบมันผู้ใดที่มีฝีมือฉกาจฉกรรจ์
เออ สุดยอดเลยครับหน่วยนี้
จงจับมันมาให้
ฉายจนสว่างเลยนะฮะ มาต่อเช้าอีก
เยี่ยงเคย รับได้กล่าวพระเจ้าค่ะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมติดต่อได้นะครับอภินันท์ภาพยนตร์นะครับ ฉายคุ้มค่าจริงๆ เจ้าของมาแล้วครับมาดู ดูครับนี่ power เสียง power เสียงนะ
สะกดราชสีห์สะกดราชสีห์ ปราบกุมพีไตรภพ
คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับอภินันท์ภาพยนตร์นี้หน่วยนี้
กำจัดตราโคชสีห์ ราวีพยัคฆ์
นี่นะครับ พี่จุกครับ <laughs> ตื่นเยอะ
และเจ็ดนาคราช
โอ้ยังไม่ถามเบอร์โทรเลยติดต่อหนังยังไงเนี่ย
เอ้า 0819660324 ครับผม
เอาสไป ครับ เอาโอเคสุดยอด นี่นะครับนี่คือการฉายนะ <laughs> สุดยอดเลย ฉายจนมองไม่เห็นนะครับ
พวกเจ้าทั้งหลาย จงฟังข้าให้ดี
ในทางทีมงานก็เริ่มเก็บของแล้วครับผม
เพลงดาบอาคมาศเมื่อคลาสงบนิ่ง ก็ประดุจดังพญานาคราชที่บกดาน
ใช
แต่ถ้าคราใดมีศึกขึ้นมาใช้
้ โปรเจคเตอร์ 2ตัวนะครับ
ก็จะแผ่พังพานมีบารมีและอำนาจดุจดังสายฟ้าฟาดผิวไหวและเฉียบคม
ฉาย
จงจำ
ปิดแล้ว ขอพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศตอนเช้านะฮะบรรยากาศตอนเช้า สุดยอดเลย ในทางหน่วยหนังก็เริ่มที่จะเก็บแล้ว ครับดูกัน เต็มจอ บรรยากาศเย็นๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้า ดวงอาทิตย์เกือบจะขึ้นแล้ว เริ่มเก็บอุปกรณ์แล้ว ไฟหน้าจอนะครับ ก็เมื่อคืนไม่ได้มาถ่ายนะครับผม ติดภารกิจที่อื่น <laughs> ก็เลยไม่ได้มาถ่ายตอนกลางคืนให้เพื่อนๆได้ชมกัน อันนี้ทีมงานครับ <laughs> ทีมงาน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผมในวันนี้นะฮะ ก็บรรยากาศตอนเช้าสำหรับ หน่วยหนังอภินันท์ภาพยนตร์ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกับช่อง วินัย สุทธิด้วยนะครับผม
หาจุดเสียงแหลมขาดเลยครับ เดี๋ยวลองดูเสียงแหลมฟังนี่
เสียงแหลมขาดครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่มันเก็บไปนี่ไฟก่อนอย่าเพิ่งนะผมจะ ไล่ดูก่อน โอ้อยู่ในตู้ ใส่ตู้
ครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณ จากหน่วยหนังอภินันท์ภาพยนตร์นะครับที่ วันนี้ได้มาให้ผม มาถ่ายคลิป ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากมายฮะ
พอเราสายตู้อย่าเพิ่งผม
แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ